อีเมลหลอกลวงที่มันดูเนียนเนียนเนียนจนแบบแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม เคยเจอกันใช่ไหมครับ แล้วเคยสงสัยไหมว่าเดี๋ยวนี้มันทำกันได้ยังไง วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังเทคโนโลยี AI ที่ โอ้โห กำลังจะเปลี่ยนเกมความปลอดภัยทางอีเมลไปเลย ก็นี่แหละครับ คือโจทย์ที่ยากที่สุดของโลกไซเบอร์ตอนนี้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ อีเมลจากเจ้านายเราเองเลยนะ ส่งมาบอกว่าขอข้อมูลด่วน หรืออีเมลจากธนาคารที่หน้าตาเหมือนของจริงเป๊ะๆ แต่ว่าเบื้องหลังมันคือกับดักครับ เป็นกับดักที่สร้างโดย Generative AI ที่มันฉลาดมากพอจะเลียนแบบสไตล์การเขียน เลียนแบบทุกอย่าง จนเราเองเนี่ยมองด้วยตาเปล่าแทบจะไม่มีทางรู้ได้เลย
ใช่แล้วครับ เรากำลังอยู่ในยุคใหม่ของสิ่งที่เรียกว่าธุรกิจต้มตุ๋นหรือ Fishy Business ที่มี AI เป็นตัวขับเคลื่อน คือมันไม่ใช่แค่อีเมลสแปมมั่วๆ ที่เราเคยเห็นกันแล้วนะครับ แต่นี่มันคือการโจมตีที่ใช้สิ่งที่เรียกว่าวิศวกรรมสังคมอะครับ คือมันจะมาศึกษาพฤติกรรมเราเลยนะ รู้ว่าเราคุยกับใคร คุยเรื่องอะไร แล้วก็สร้างอีเมลหลอกลวงที่มันเหมือนกับเขียนมาเพื่อเราคนเดียวเลย ซึ่งนี่แหละครับ คือประตูบานใหญ่เลยที่เปิดให้แฮกเกอร์เข้ามาได้ง่ายที่สุดในตอนนี้
พอเป็นแบบนี้ ไอ้กำแพงป้องกันแบบเดิมๆ ที่เราเคยคิดว่ามันแข็งแรง มันก็เอาไม่อยู่แล้วล่ะครับ คำถามคือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับระบบป้องกันของเรา แล้วเราจะสู้กลับยังไง โอเค ก่อนจะไปดูว่าจะป้องกันยังไง เรามาดูกันให้ชัดๆ ก่อนดีกว่าครับ ว่าไอ้การป้องกันแบบเก่าที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย มันต่างจากแนวทางใหม่ที่ใช้ AI ยังไง แล้วทำไมมันถึงไม่เวิร์กแล้ว และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย ลองดูทางซ้ายก่อนนะ อันเนี้ยคือวิธีแบบเก่า คือเราพยายามมองหาสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ผิดปกติ เหมือนหาเข็มในกองฟางอะครับ คอยส่องหาลิงก์แปลกๆ คำสะกดผิด แต่อ่ะ พอมาดูทางขวา วิธีใหม่ของ Abnormal AI เนี่ย เปลี่ยนเกมไปเลยครับ คือแทนที่จะไล่จับคนไม่ดี เราเปลี่ยนมาทำความเข้าใจคนดีของเราให้ลึกซึ้งที่สุดแทน เหมือนกับว่าเรารู้จักเพื่อนเราดีพอ จนรู้ว่าอะไรที่ไม่ใช่เพื่อนเรา ซึ่งแนวคิดที่ว่าทำความเข้าใจคนดีนี่แหละครับ มันก็นำเรามาสู่พระเอกของเรื่องในวันนี้ นั่นก็คือ Behavioral AI หรือ AI เชิงพฤติกรรม ซึ่งเป็นหัวใจหลักของ Abnormal Security เลย
หลักการของมันเอาจริงคือเรียบง่ายมากเลยนะ คือแทนที่จะไปนั่งจำหน้าคนร้ายทั้งโลก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ระบบนี้มันเปลี่ยนมาเรียนรู้และจดจำพฤติกรรมปกติของพวกเรากันเองนี่แหละครับ มันจะรู้เลยว่าเออปกติแล้ว CEO เนี่ยไม่เคยส่งอีเมลมาขอให้โอนเงินตอนตี 2นะ หรือว่าฝ่ายบัญชีเนี่ยไม่มีทางส่งใบแจ้งหนี้มาเป็นไฟล์ .exe แน่นอน มันเหมือนกับการสร้างลายนิ้วมือดิจิตอลที่เป็นของเราโดยเฉพาะของทุกคนและของทุกบริษัทที่เราดีลด้วย
กระบวนการทำงานของมันก็จะมี 3 ขั้นตอนหลักๆ ตามนี้เลยครับ ขั้นแรกเลยคือวิเคราะห์สัญญาณ AI จะดูดข้อมูลมหาศาลเลย ตั้งแต่เวลาที่เราล็อกอินเราใช้อุปกรณ์อะไร ไปจนถึงสไตล์การเขียนอีเมลของเรา พอได้ข้อมูลมาแล้วก็เข้าสู่ขั้นที่ 2 คือสร้างเส้นทาง มันจะเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับ มาสร้างเป็นโปรไฟล์พฤติกรรมที่ปกติของเรา แล้วสุดท้ายขั้นที่ 3 ก็คือตรวจจับความผิดปกติ คือถ้ามีอีเมลไหนที่พฤติกรรมมันแค่เบี่ยงเบนไปจากเส้นทางนี้แค่นิดเดียว ระบบมันจะยกธงแดงทันทีเลย มันเหมือนมีบอดี้การ์ดส่วนตัวที่รู้จักเราดียิ่งกว่าตัวเราเองอีกนะเนี่ย คอยดูแลเราตลอดเวลา โอเค ทีนี้พอ AI มันเรียนรู้พฤติกรรมของเราจนเชี่ยวชาญแล้วเนี่ย คำถามต่อมาคือ แล้วมันจะเอาความรู้นี้ไปหยุดการโจมตีจริง ๆ ที่มันทั้งซับซ้อน ทั้งสร้างความเสียหายมหาศาลได้อย่างไร เรามาดูกันครับ นี่คือฝันร้ายของทุกบริษัทเลยครับ การโจมตีที่เรียกว่า Business Email Compromise หรือ BEC คือมันเป็นการโจมตีที่แฮกเกอร์จะปลอมเป็น CEO ปลอมเป็นพาร์ทเนอร์คนสำคัญ แล้วก็ส่งอีเมลมาสั่งให้พนักงานโอนเงิน หรือว่าส่งข้อมูลที่เป็นความลับ ลองนึกภาพตามสิครับว่า เงินหลายล้านบาท ถูกโอนไปเข้าบัญชีมิจฉาชีพพริบตาเดียว นี่แหละครับ คือภัยคุกคามที่การวิเคราะห์พฤติกรรมแบบนี้ถูกสร้างมาเพื่อจัดการโดยเฉพาะเลย แล้วมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ ความสามารถของมันเนี่ยยังไปไกลถึงสถานการณ์ที่มันโหซับซ้อนกว่านั้นอีก อย่างเช่น ถ้าบัญชีอีเมลของเพื่อนร่วมงานเรา หรือแม้กระทั่งคู่ค้าที่เราเชื่อใจมากๆ โดนแฮ็กไป ทีนี้อีเมลมันถูกส่งมาจากบัญชีที่ถูกต้องทุกอย่างเลยนะ แต่ AI ที่เรียนรู้พฤติกรรมเนี่ย มันจะยังมองออกอยู่ดีครับ ว่าพฤติกรรมของคนส่งมันไม่ใช่คนเดิม แล้วมันก็จะบล็อกอีเมลนั้นได้ทันที
แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันการตั้งรับอย่างเดียวนะครับ ผลกระทบของเทคโนโลยีนี้มันไปไกลกว่านั้นอีก มันคือการอัปเกรด การเปลี่ยนทีม Security ของเราให้กลายเป็นเหมือนผู้พิทักษ์อัจฉริยะ ที่ทำงานได้ดีขึ้น เร็วขึ้น ฉลาดขึ้น แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย
คือลองนึกภาพตามนะครับ ทีม Security ที่ปกติแล้วต้องเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงทุกวัน มานั่งไล่เช็คอีเมลน่าสงสัยทีละฉบับ ทีละฉบับ แต่พอมี AI ตัวนี้เข้ามาช่วย ไอ้งานที่มันน่าเบื่อซ้ำๆซากๆพวกนั้น มันจะถูกจัดการให้โดยอัตโนมัติเลย ทีนี้คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ ก็จะมีเวลาไปโฟกัสกับงานที่มันสำคัญกว่า ที่มันซับซ้อนกว่าได้เต็มที่ มันเหมือนกับการปลดล็อกศักยภาพของคน ให้ไปทำงานที่มันมีคุณค่ามากกว่าเดิม
สรุปง่ายๆเลยก็คือ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ มันคือการต่อสู้ในยุคใหม่จริง ๆ ครับ มันคือการหนามยอกเอาหนามบ่งเลย ในเมื่อฝั่งผู้ร้ายใช้ AI ที่ฉลาดมาโจมตีเรา วิธีที่ดีที่สุดที่จะสู้กลับ ก็คือต้องใช้ AI ที่ฉลาดกว่า ที่เข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ได้ลึกซึ้งกว่า มาเป็นเกราะป้องกันให้เรานี่แหละครับ
และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับ ในวันที่ทั้งฝั่งคนร้ายและฝั่งคนป้องกัน ต่างก็มี AI เป็นอาวุธอยู่ในมือ การแข่งขันที่ไม่เคยมีวันสิ้นสุดในโลกไซเบอร์นี้ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของความไว้วางใจในโลกดิจิทัลไปตลอดกาลได้อย่างไร แล้วอนาคตการสื่อสารออนไลน์ของเรา หน้าตาของมันจะเป็นแบบไหนกันแน่ ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไปครับ